สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับก็จะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งนี่เราก็จะมา reaction Black Clover นะผมใน EP ที่ 56 หรือตอนที่ 56 นั่นเองนะครับผมโอเคครับ ซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วเราจะเป็นการเล่าเรื่อง flashback ของอาสตากับ คนที่เป็นผมสีแดงนะผมก็จำชื่อเขาไม่ได้นะโทษทีนะกับคนหัวแดงนั้นน่ะแล้วก็เล่าเรื่องกันว่าอาสตาเจอกับลุงคนนั้นอะไรยังไงอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็แบบ ได้รู้สาเหตุว่าทำไมอาสตาถึง เขาเรียกว่าไงใช้ดาบได้คล่องอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็ โอเคค่อนข้างที่จะ make sense นะว่าทำไมอาสตาถึงใช้ดาบไปดีนะ โอเคครับก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับเราไปเริ่มคลิปกันเลยนะครับผม
そんな二人の出会いから時は経ち、ダンジョン探索任務でのダイヤモンド王国の刺客マルスとの激闘で負傷したアスタ。ノエルはアスタのために滋養強壮効
อ่าฮะ อ่าใช่ อ่าฮะ มาเล่าในช่วงหลังจากที่สู้กับไอ้เพสเสร็จเหรอ
ねえ君、そこの銀髪のお嬢さん、ちょっと聞きたいことがあるんだ。
ฮะ เอ้าลุงหัวแดง
ちょっとだけいいかな。
ลุงหัวแดงเคยเจอกับโนเอลตอนนี้เหรอ
ちょっとだけ見せて。ほんのちょっとだ。
โอ้โห
お嬢さん、なんだったらお金も払うから。
พูดเป็นคำพูดโคตรแปลกเลย โอ้โห
パンはパンでも食べられるパンら。
<laughs>
変態に遭遇するなんて。
โอ้ คิดว่าเขาเป็นโรคจิตซะแล้ว แต่พฤติกรรมก็เหมือนจริงๆกันนะ
に何するつもりだったんだ。殺されなかっただけありがてえと。
追いはぎに。
ผมเชื่อนะว่าโดนปล้น <laughs> สภาพอย่างลุงอะ
騎士団本部ですか。黒の母牛のイケメンフィンラルです。変質者を1名確保しましたので、今から引き渡しに。
จริงจัง มาก
ゼル？
この声、
อ๋อ
アスタ。
どうしたんだゼルのおっさん。
君は魔法騎士団に入れたんだ。
อ่าฮะแป๊บหนึ่งขอ stop แป๊บหนึ่งนะคืองงนิดหนึ่งแต่เพื่อเข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมดละ
おめでとう。
โอเคเอาง่ายคือแบบ ตอนนี้เป็น เขาจะเล่าเรื่องหลังจากที่แบบอัสตาสู้กับมาสเสร็จแล้วก็รักษาแผลที่ท้องอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เหมือนว่าลุงเซลคนนี้ใช่ไหมเริ่มจำชื่อได้ลุงหัวแดงลุงเซลนี่เนาะแบบ ผมว่าลุงด้วยความที่ลุงออกเดินทางเรื่อยๆเนาะก็อาจจะมาถึงอาณาจักรแบบตัวเมืองคอปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โดนปล้นอ่ะ <laughs> อันนี้ผมว่าน่าจะใช่สภาพอย่างลุงนะ โดนปล้นเสร็จแล้วก็ น่าจะหลงป่าอะไรเรื่อยๆแล้วก็จะขอความช่วยเหลือโนเอลใช่ไหมแล้วก็ นั่นแหละเลยแบบเป็นอย่างเงี้ย โอเคโอเคแล้วทีนี้สิ่งที่ผมสนใจก็คือเขาจะเล่าอะไรต่อจากเหตุการณ์ตรงนี้มากกว่านะ โอเคไปกันต่อไปกันต่อ
なんだ誤解かよ。
追いはぎにやられたなんてね。
そうならそっ早く言え。
ก็บอกอยู่นะเมื่อกี้
これ食べな。パンはパンでも食べられるパンら。
ありがとう。
<laughs> โอเค
ゼルだっけ？なんかどっかで会ったこと。
โอ้
いや、多分。
เอ้ย ผมว่าอันนี้อาจจะเคยเจอจริงว่ะเพราะยามิเคยสู้กับอาณาจักรไดมอนด์มาหลายรอบตอนสมัยยังหนุ่มๆอ่ะ
ノエルと言ったね。怖い思いをさせて本当にごめん。君の杖について聞きたかったんだ。その杖はおそらく私が探しているドミナが作ったもの。
อ๋อ อ๋อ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 รู้สึกว่าคาถาของโนเอลจะซื้อในตลาดมืดแล้วเปล่าวะ
杖を譲ってくれた人はコードっていう名前だったけど。
やっぱり間違いない。
อ๋อ
彼女のフルネームはドミナントコード。
อ๋อ
城下町のブラック
น่ะน่ะใช่ผมจำได้ตอนที่ไปซื้อกับเจวานเนซ่า
よかった。
おっさん、ドミナさん生きてたじゃん。
อืม
よかったな。
ありがとう、ノエル。君のおかげで私は大事な人と再会することができそうだ。本当に。
อ๋อ โอเค อย่างที่บอกไปเจ๊โดมินาก็ยังไม่ตายเนาะ
団長さん、行ってもいいかな。
あ、でも誤認逮捕の件でごちゃごちゃ言うの。
<laughs>
そうだ、フィンラル。お前の空間魔法で目的地まで連れてって。
เออใช่จะได้เร็วๆเลย
チャラな。
じゃあね、アスタ。
อือฮะ
短い間だったけど、久々に会えて。
โอเคเราไม่เจอกันแค่แป๊บเดียวงี้เหรอ
魔法帝になれよ。
おう、あんたは幸せに暮らしやがれ。
อ๋ออะไรอ่ะ
多分私を追ってきた刺客
โอ้ไอพวกมือสังหารตามมาถึงนี่เลยเหรอ
出ていくから。
ああ、何これ。誰をどうぶっ殺す。
ไอพวกมือสังหารจบไม่สวยแน่บอกเลย
動きはありませんね。
1班から4班までは陣形を維持しつつ前進。
อ่ะฮะ
あの建物、集合住宅か何か。
โหมึงไม่ใช่ที่อยู่อาศัยมั้งขนาดเนี้ย
ガレオ中隊長、空間魔法をお願いします。
この奇襲が失敗した時の保険をかけにか。必要ないと思う。
โอ้สีเท่นะ
お前がそうやって生きていられるのは誰のおかげか
อ่ะฮะ
忘れたのか。
あなたのおかげだと思っています。
โอเค
参謀としての忠告です。私の先生は強いですよ。
โอ้มั่นใจลุงเซลมากเนาะเออแต่ลุงเซลเก่งจริงก็แหละ
突入準備だ。
โอ้
ターゲットだ、逃がすな、おい。
อ่ะฮะ
雷創生魔法、陣内の狼。
ไอพวกมือสังหารนงกุดจัดๆเลยเจอหน่วยกระทิงดำอย่างเงี้ย
三段投げ。
<laughs>
もしかしてこいつらあんまり強くねえ。いいよ、それでも。
1班2班は引き続きターゲットを追え。お前が司令塔か。
โอ้พี่โก๊ตมาแล้ว <laughs> เตรียมกระจกมาโคตรเยอะเลย
鏡魔法リフレクトリフレイ。
อะไอ้นี่ใช้เวทข้ามมิติหรือเปล่ามันจะได้ผลไหมเนี่ยผมไม่มั่นใจนะ
なんだこの魔法。
โอ้โอเค น่าจะได้ผลแล้วดูจาก reaction เมื่อกี้ละ
そんじゃおっ始めるか。
เฮ้ยเอ็งเจอกับหัวหน้าหน่อยนะเว้ยไอ้พวกมือสังหาร
闇魔法、闇まとい、
<laughs>
海上げ。
โอ้โห เก็บไปประมาณ8คนเลยป่ะเมื่อกี้
我がご飯に触れることなかれ。
อือฮึ
お前らやりすぎんなよ。俺の分もちゃんと残しとけ。
โอ้ครับผม นึกว่าสงสาร
こっちからの攻撃を防ぐためじゃなくて、奴ら自身の魔法で壊れないよう。
โอ้โห
司令官か。
โอ้
ザル、やめろ、俺には手を出すな。人質がどうなってもいいのか。高度の潜伏場所が判明していないとでも思ったか。
มันขู่มากกว่ามั้งคนอย่างมันอ่ะ
やっぱりすごいな団長は。ドミナ何がしとやらの保護にはうちの団員が来ると思って。
อ๋ออันนี้น่าจะเป็นเกรย์ป่ะคนนั้นใช่ไหม
貴様は。
ร่างนี้แม่งดูทรงพลังจริงนะ
迎えに来るの遅いのよ、このヤドラク。こんな弱放置しやがって。
โอ้ <laughs>
本当に心配だったんだからね。
มันจะตายเพราะเจ๊มากกว่านะ
怪我したりしてないかとか。
มันบาดเจ็บเพราะเจ๊แหละ
ちょっとサービスしただけでこんなことしてもらえるなんて。それで君がアスタくんね。
え、俺のこと。
ใช่รู้จักได้ไง
ありそうな顔してるわ。
ฮะได้ยินมาจากไหน
誰に？
誰って。
โอ้ ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว stop ไว้ก่อนเลย โอเคโอเคเคยคิดไว้ในใจเหมือนกันนะว่า แบบยังไงอะคนหัวดำนั้นเนาะเขาไม่ถูกกับอาณาจักรไดอามอนด์อยู่แล้วผมว่านะความคิดของผมนะเออ ว่าหล่อนอยากจะช่วยลุงเซลด้วยหลายๆอย่างด้วยเนาะเออ แต่แบบตอนที่แล้วไอตอนที่เอาคาถาของคุณเนี่ยชื่ออะไรนะคุณมีนามีมา โทษทีโทษทีเรียกว่าคู่หมั้นของลุงเซลก่อนเนาะคู่หมั้นของลุงเซลนั้น น่าจะให้หล่อนมาเอาแบบเอาไปหลอก <laughs> เซลอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ย นี่ผมก็ไม่มั่นใจนะเพราะว่าไอ้พวกหน่วยสังหารอะไรเงี้ยน่าจะตามติดผมดำเนี่ยผมว่านะเออ รู้แหละไม่รู้อ่ะ แต่แบบ เคยคิดลึกๆในใจแล้วว่าหล่อนแบบไม่น่าชั่ว100%อ่ะเข้าใจไหมความคิดผมอะเออ แล้วบอกเผลอเด็กๆที่แบบหล่อนบอกว่าหล่อนฆ่าตายหรือแบบโดนฆ่าอะไรเงี้ยเผลอๆอาจจะยังไม่ตายด้วยซ้ำนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ โอเคไปต่อไปต่อ
お前、マリエラ。
ยังงงเลย
教師を集団でボコったろうがよ。どうせまた同じような。
こちらに敵意はありませんけど、私に利用されてください。
หืม
の暴牛だったとは。マリエラのやつ、知らないで攻撃させたのか。
อ๋อ
黒の暴牛のアジトに攻め込ませた。
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
その間に私はブラックマーケットに来て、ドミナさんに先生が迎えに来る。この地図には私が調べた安全な逃走経路が書いてあります。
โอเค
なんでお前がそんなことしてくれんだよ。
今回の失態で組織が被る被害は計り知れないものになるでしょう。私から組織に対して。
อ๋อ อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ เพราะองค์กรในอาณาจักรไดมอนด์ค่อนข้างที่จะแบบ ยอดของความชั่วเหมือนกันนะ
先生たちみたいに一生逃げ続ける覚悟もないですから。
อ๋อฮะ
最後に一発でっかい復讐をやって。
โอ้โหการใหญ่เหมือนกันนะ
こういうことができるタイミングを伺っていたんですよ。この人たちに舞台をぶつければ。
อ๋อแอบดูอยู่แล้วเนี่ย
だから私を捕まえてください。
今まで君がしてきたことからして重い処罰が下される可能性もあるし。
เออน่าจะใหญ่เหมือนกันแหละเพราะเหมือนจะเป็นตัวการเหมือนกันนะเนาะแบบตัวดำเนินการเนี้ย
死以外なら甘んじて受けます。
โอ้โห
あの時言いましたよね。生きていく理由なんて自分で見つけていくもんだろ
อ๋อใช่ใช่
う。上から目線でうざかったです。
<laughs>
ちょっとだけしびれました。
อ่า
私に下される処分はリスタートするための代償と。
มีคนถึงกันหนึ่งละ
ふざけるな。
อ๋อใช้เวทข้ามมิติตามมาเหรอ
ドミノさん、あなた中隊長なのに部隊を見捨ててきたんですか。ひどいです。
<laughs>
そんなに処刑されたいならいい。
魔法はちょっとめんどくさいです。
อ่าฮะฟินโลก็มีนะเวทข้ามมิติอ่ะ
空間創生魔王開かずの赤い部屋。
โอ้ห้องแดงปิดตายเลยเหรอ โอ้โห โอเคเหมือนจะแบบไปอยู่ใน
空間創生魔王
มิติอย่างเงี้ยเหรอ
風間を。
โอ้ โอเคแล้วในมิตินี้มันก็น่าจะเป็นอาณาเขตของมันใช่ไหมก็น่าจะเก่งใช่ไหมล่ะ
あの気持ち悪い人たちはここでしか生み出せない魔法兵士です。強いです。
อัสตาน่าจะสบายสบายอยู่แล้วผมว่านะ เพราะว่าอัสตามันตั้งเวทอะ
ない魔法の前に身を投げ出すなんて死んでたかもしれないんですよ。バカなんですか。
誰かを見殺しにするくらいだったらバカの方がマシだっての。
เย็ดโด กินใจยังวะ
困ってるやつがいたら助けたい時に助けたいだけ助けていいんだよ。
โอ้โห
ざまあみろ。助けられつつサポートしやがれ。
<laughs> ทีเดียวพอตัวละทีพออย่างเงี้ย
教え子のピンチを見過ごすことはできない。
อ่า
力を合わせて切り抜けよう。
โอ้โห ลุงแล้วลุงโดนโจรปล้นได้ยังไงลุงก็ไม่ใช่เล่นๆนะ
これくらいなんてことねえ。
เห็นแบบทักษะผมว่าลุงกับบัสซ่าคล้ายๆกันเนาะ
来い。
ก็ด้วยความที่เป็นศิษย์กับอาจารย์ด้วยแหละ
不穏分子っぽい奴ら大量に捕らえたから、すぐ引き取りに来てくんない。
マジ何者だったんですかね、あのファンゼルって野郎。
อ่าฮะ
ゼルじゃねえの？
いや、本名ファンゼルって言うって。
อ๋อ
あいつファンゼル・クルーガーだ。ダイヤモンド王国で侵略軍の指揮官だったやつだ。すげえ昔に戦争があったことあったわ。
ฟันเซลออ ว่าเรายังไม่ต้องรู้จักแน่
じゃあ俺たち敵の大物だったやつを逃がすために力を貸しちまったってことですか。
ๆเออ อืมก็อาจจะไม่นะพี่โกส
そうなるな。このこと誰にも言うなよ。
1週間マリー休みをください。
面会は月1回って約束なんだろう。
見つからないように。
仕方ねえな。
มีการดีลกันด้วยเรื่องนี้
黒の暴牛のアジトが襲われた謎の騒動は幕を閉じたのだ。
อ่า ว่าละอัสตาจัดการได้สบายแล้วไอเนี่ย
本当に私たち行ってもいいの？
ヤミ団長だってその辺のことはとやかく言ってなかった。
มันก็เป็นเรื่องแหละแต่แบบก็ไม่เอาเรื่องอ่ะ
よくない気がする。なんかすごく良くないことになる気がする。それにあんたこそ本当にいいのかよ。
<laughs> ใช่
私を誘拐するっていう話も持ち上がってたみたいだけど、この子がストップをかけてくれてたみたい。
อ๋อ
概要によってはこの子のおかげなのよ。
本当に皆さんちょろすぎですよ。だから簡単に私に騙されるんです。
โอ้
今までもそうしてきたみたいに。そうやって全部一人で抱え込むのって実は意外と楽よね。自分一人が何をすればいいって割り切れるし、
อ่า ว้าว
あなたを大事に思っている人ができたら何をするにもあなた一人の問題じゃなくなる。
โอ้โห โอ้โหนานๆทีโนเอลมีคำคมเหมือนเขาบ้าง
も含めて考えなくちゃいけないの。
あなたも相当性格悪そうですね。
いや、いいと思われたいなんて思ってないわよ。
ぐだぐだしてると別れが。
何かを成し遂げようとする人間とそうじゃない人間は時間の流れが違うんだ。
เอาเอาว่าเอานี่รอบนี้อัสตาพูดคืนใส่บ้าง
これからはこの二人と力を合わせて一生懸命生きていくことにする。
その意気だぜ。
อ่า
落ち着いたら手紙を書くよ。
お
私ってほら、アジトに連行される前に死角に身ぐるみ剥がされてたじゃない。
อ่า <laughs> อย่าบอกนะว่า
旅費いくらか貸してくれない？
โอ้โห ยืมเงินลูกศิษย์
そして現在、アスタの腕を治療する方法。
อ่านี่คือเหตุผลที่โนเอลมาหาลุงเซลใช่ไหม
このヤドロク、
โอ้ย
いい加減すぐ裸になるくせ直しなさいよ。
の家、ただでさえボロボロなんで、これ以上壊さないでくれますか？
<laughs>
なるほど、アスタがそんな目。
運の悪さが身長と反比例してますね。
アスタの腕を直す手がかり、何か知らないかしら。
一つ当てがあるわ。
อ๋อฮะ
私の故郷の魔女の森。
โอ้ ป่าแม่มด
そこの実況の。
ที่เดียวกับเจวานิซ่าเหรอ
おーい、魔女の国始まって以来の天才魔女っ子が帰ってきたわよ。
อันนี้เจวานิซ่าก็มาที่โอ เมืองแม่มดสินะ โอเค โอเค โอเคครับตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ได้เห็นว่าได้เห็นและได้รู้ว่าทำไมเหตุผลนะว่าทำไมโนเอลเขาถึงมาหาลุงเซลกันเนาะใน2ตอนที่แล้วเนาะ ซึ่งก็คือโนเอลกับลุงเซลเขานั้นรู้จักกันก็เพราะเหตุการณ์ที่แบบลุงเซลนั้นแบบหลงทางอะไรแล้วแต่แล้วโดนโจรปล้นเนี่ยเนาะเลยได้รู้จักกันเนี่ยเนาะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ ขอเล่าเหตุการณ์ที่แบบตอนเขาย้อนความไปหน่อยคือแบบคนผู้หญิงผมดำชื่ออะไรนะผมก็จำชื่อเขาไม่ได้โทษทีเนาะ ผู้หญิงผมดำผมสั้นอะ เรียกว่าผมดำหมดแล้วกันนะผมดำเขาแบบวางแผนอะไรหลายอย่างไว้แล้วว่าจะให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะเนาะ ก็ถือว่าฉลาดเหมือนกันเตรียมการมาดีเนาะ ที่เหตุผลที่หล่อนทำอย่างนั้นเพราะว่ามันได้คำพูดของอัสตาอีก <laughs> ที่แบบยังไงมันเป็นแรงบันดาลใจให้ทำอย่างนี้เนาะเหมือนอย่างที่อัสตาบอกกับลุงเซว่าหาเหตุผลในการมีชีวิตหล่อนก็มีหาเหตุผลเหมือนกันก็คือการล้างแค้นไอ้องค์กรชั่วๆเนาะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะ โอ้ซึ่งแผนทุกอย่างก็ลงล็อกพอดีเลยให้ไอ้หน่วยนั้นไปโจมตีของแบบฐานที่มันหน่วยกระทิงดำมันหน่วยกระทิงดำก็โจมตีสวนกลับอะไรเงี้ย ถือว่าฉลาดนะแล้วเรื่องทุกอย่างลงตัวเสร็จสรรพนี่แล้วก็แบบ จบไปได้ดีนะตรงนั้นเนาะ โอเคแล้วก็มีแบบตอนท้ายที่คุณโดมินาเขาบอกใช่ไหมว่า เขาบอกว่าอะไรนะ เวทรักษาเวทอะไรนะเวทโทษเวทรักษาคำสาปโบราณก็คือต้อง ไปที่บ้านเกิดของหล่อนก็คือแบบเมืองแม่มดใช่ไหมแบบป่าแม่มดอะไรอย่างเงี้ยให้ราชินีแม่มดเป็นคน รักษาให้อย่างเงี้ย โอเคซึ่งป่าแม่มดนี่ก็คือแบบเมืองที่เจวานิซ่านั้นเขาเรียกไง จากมาใช่ไหมล่ะเพราะว่าตอน backstory รู้สึกว่าเจวานิซ่าจะอยู่ที่เมืองนั้นเนาะ แล้วเมื่อกี้เจวานิซ่าก็กลับไปที่เมืองนั้นใช่ไหมล่ะ โอเคตอนหน้าจะเป็นยังไงก็น่าติดตามเหมือนกันนะ โอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย